สวัสดีครับ มาพบกับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์กันต่อนะครับ ครับเราก็มีทั้งพระเครื่อง พระพุทธรูป นะครับหรือพระบูชา ครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับก็เอามาให้ท่านชม ก็ผม เป็น ข้าราชการครูบำนาญนะครับก็ปลดเกษียณมาหลายปีก็อยากจะเอา พระมา ให้ท่านชมกันนะครับ พุทธลักษณะของพระ แล้วก็เนื้อของพระ พระกรุเป็นยังไงพระยุคใหม่เป็นยังไงอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชม บางท่านก็มีพระอยู่ก็อยากจะรู้ว่าพระของตัวเองเป็นยุคไหนสมัยไหนเป็นพระใหม่หรือพระเก่า นะครับก็ ผม พอมีความรู้บ้าง นะครับก็จะให้ อธิบายให้กับท่านชมแล้วก็มีพระเอามาให้ท่านชมด้วยมีทั้งพระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่อง แล้วก็มีหลายอย่างนะครับก็ที่จะให้ท่านผู้ชมดูกัน นะครับ คลิปนี้ก็มาชมพระ จังหวัดสุโขทัยนะครับนี่เป็นพระ หลวงพ่อโตพิมพ์ วัดสระศรีนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะฮะ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กเนี่ยมีหลายขีดนะครับตรงนี้ นี่เป็นของวัดสระศรีดูนะครับ ดูใกล้ๆจะเห็น ชัดเจนค่าปลา นะครับ เนื้อสวยมากแล้วไม่โตนะครับเนี่ย แล้วเขา เช่าหาซื้อกันนะวัดสระศรีวัดป่ามะม่วงเนี่ยอันเดียวกันนะครับก็ มีพุทธคุณเหมือนกันหลวงพ่อโตของ เนี่ยครับจะดูง่ายเห็นไหมดูเนื้อนะครับ ถ้าใครอยากจะได้อยากจะแบ่งปัน จากผมก็ขอเรียนเชิญนะฮะ มีเบอร์โทรศัพท์มาโทรมาพูดมาคุยกันมี LINE ID นะครับชัดเจนนะเนี่ย ดูง่ายฮะพระอย่างนี้นะ พระกรุ นะพระกรุแท้เดี๋ยวดู เนื้อนะครับเนี่ย นะ นะครับ พระ กุถึงยุค อยู่ด้านหลัง ครับเนี่ยฮะ เห็นไหม เนื้อเขาจะไปทางเดียวกันนะฮะเนี่ย นะครับ แล้วขึ้นลา นี่ครับ นะเนี่ยเขาจะไปทางเดียวกันหมดเลย ยิ่งเนี่ยเห็นคราบลาคราบอะไรเนี่ยโอ้ดูง่าย พระกุนี่จริงๆถ้าเรามีของเก่าเทียบเนี่ยจะดูง่ายมาก ถ้าใครไม่มีของเก่าดูอย่างผมมีพระเก่าเป็นครูเป็นอะไรอย่างงี้นะเราก็เอาไปเทียบกับ โบราณสถานวัตถุต่างๆนะครับนะจากกุต่างๆทุกจังหวัดมันมีทั้งนั้นนะครับที่เรารู้ว่าเป็นวัดเก่าแก่เป็นร้อยปีตั้งแต่ยุค เชียงแสนสุโขทัยอยุธยาลพบุรีอะไรพวกนี้นะครับทางสาย อีสานก็เอานาดุล แล้วก็เยอะหลายจังหวัดนะ ทางโคราชอะไรต่ออะไรมีทั้งนั้นนะครับนะ เขาพนมรุ้งทางแถวโน่น นครพนมแถวอะไรเยอะแยะนะครับนะ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย เป็นยุคของ สมัยนั้นนะ นับถือ พุทธศาสนา ศาสนาพุทธมั่ง ทางเทพเทวดามั่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะดูหาดูง่ายเราพระเราไปเทียบเข้านะครับ ถ้าเนื้อ ถ้าไม่ไปทางเดียวกับของเก่าเขาอะนะครับพวก อิฐนะพวกอิฐพวก ที่เขาก่อสร้างเป็นร้อยๆปีนะ หรือเป็นพันปีจะดู เอาไปเทียบกันนะครับ ถ้าได้เนื้อชิ้นมาก็เอามาเทียบ พวก ตะปูพวกเหล็กอะ ที่ไม่ได้จมน้ำนะ ก็เอามาเทียบอย่างนั้นนะครับ อันนี้ของเก่าผมเยอะนะครับนะ เนี่ยฮะอย่างเงี้ย นะครับมีพระเก่าอย่างเงี้ยครับ นะ พวกเนี้ยล้างแล้ว องค์เนี้ยตัวแรกล้างออกมาเหลืองเลยนะแต่ล้างไม่ออกหรอก พอแน่นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเก่าเหมือนเดิมอันนี้มันเป็นพันปีไงครับ นะ นี่พระยุคลพบุรี นะครับ นี่เชียงแสนนะครับ บางคนก็สมัยบายนลพบุรีก็บายนก็อันนั้นแหละครับนะ แต่อันนี้เป็นของโขทัย800 กว่าปีนะครับเขาพนมเพลิง อันนี้กุ พิมพ์ โพบัลลังก์นะครับ ดูพระกุถ้าเรามีของเก่าดู แล้วก็เอาไว้เป็นครูสักองค์ ทีเนี้ยพอเราไปดูพระกุเขาจะคล้ายกันหมดนะครับ นะ เขาจะคล้ายกันหมดเลยทีนี้ใครเอา มาเราอย่าเข้าข้างตัวเองแค่นั้นเองถ้าเราเข้าข้างตัวเองเมื่อไหร่เดี๋ยวโดนนะครับ ก็มาแบ่งปันเอาไปเป็นเนื้อครูได้นะครับนะอาจารย์สุทัศน์ มันเขตวิทย์มีแบ่งปันให้แต่จะให้ มีหลายคนนะให้ผมไป ซื้อเหมามาแล้วก็เอามา ช่วยจำหน่ายอย่างนี้ผมไม่ทำนะฮะ เพราะพระผมแต่ละ กุ แต่ละพิมพ์มี หลายองค์นะครับอย่างเนี่ยหลวงพ่อโตวัดสระศรีเนี่ยอันนี้ผมก็มีเป็น10 องค์เลยนะแต่อันนี้มาให้ดู5 องค์นะครับ อย่างพระร่วงนี่ก็ มีพอสมควรนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ไม่ล้างอันนี้ล้าง อันนี้ซุ้มจิก อันนี้โพบัลลังก์ อันนี้ของอยุธยานะครับ อันเนี้ย ก็ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน ไม่ลพบุรีก็ สุโขทัยแหละครับ เนี่ย ตรงนี้นะ แต่อันนี้เป็นเขา เตาทุเรียงนะครับเตาทุเรียง อันนี้เขาเรียกว่าฝักดาบหรือกล้วยตากนะครับ นี่ก็ ล่วงหลังรางปืน ที่ว่าเขาเสียที่ว่าผุนั่นแหละเนี่ยครับ นะผมก็ได้มานะฮะ นี่ว่าล่วงนั่งคลองเมือง นะครับ นี่ก็เป็น เขาเรียกใบขนุน นะครับ กันไฟ กันไฟกันคุณใส่ได้ นะครับนี่ก็จะมีหลายจังหวัดลพบุรีก็มีโขทัยก็มี แล้วก็กำแพงเพชรก็มีนะครับ แล้วแต่ ก็คล้ายๆกันนะฮะใช้ได้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะออกกุไหน นะครับ อันนี้ก็เป็น พระแผงนะครับ นี่ก็ลงรักติดทองไว้ เนี่ยทองเก่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะจะเหลืองออกเหลืองอย่างนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าอยาก โทรมาพูดมาคุยกับผมก็ได้ทุกเวลานะครับ แล้วจะมาแบ่งปันกันก็ได้นะครับ ก็โทรมาคุยกันจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ ใต้ข้างล่างคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอ คนสุโขทัยครับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์